สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรภัทร วราโพ รหัสศูนย์สามหนึ่ง
สองหนึ่ง
วันนี้เราเราจะมานำเสนอวิธีการใช้คีมล็อกอย่างถูกวิธีนะครับ คีมชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ล็อกหรือจับยึดหนีบยึดบิดเกลียวงัด ติดกับวัตถุนั้นๆเพื่อป้องกันการหมุนหรือเลื่อนของวัตถุ ปากคีมสามารถปรับขยายหรือล็อกให้แน่นได้โดยปรับที่สกรูตรงปลายด้ามตัวคีม ผลิตจากเหล็กทำให้มีน้ำหนักสามารถจับชิ้นงานได้อย่างมั่นคง คีมมีหลายประเภทนะครับ เช่น คีมตัดข้าง คีมปากแหลม คีม ปากขยาย เป็นต้น วิธีการใช้นะครับ หมุนสกรูตรงนี้ให้เท่ากับ ความแน่นเพื่อยึดชิ้นงาน แล้วก็กด เห็นไหมครับ สนิทแล้ว น็อตก็จะไม่ตามกันแล้ว อ๋อ